สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์กับ งานสู่ขวัญข้าวเล่าตำนานไหม ประกวดโค โชว์กระบือ ไทยหนึ่งในท่าสว่าง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศก่อนงานกันเลยนะคะ Let's go เพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้เราอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่างนะคะ ตำบลท่าสว่างจะมีงาน สู่ขวัญข้าวเล่าตำนานไหม ประกวดโคกระบือไทยหนึ่งในท่าสว่างนะคะ งานก็จะมีวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในหน้างานกันก่อนนะคะ วันนี้เรามาประชาสัมพันธ์งาน สู่ขวัญข้าวเล่าตำนานไหมกันนะคะ ตำบลท่าสว่างเป็นหนึ่งในตำบลผลิตภัณฑ์ผ้าไหม และก็โคกระบือสวยนะคะเพื่อนๆ ก็จัดว่าเป็น ตำบลแห่งการท่องเที่ยวที่มีหมู่บ้านทอผ้าไหมที่ โรงทอผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใน จังหวัดสุรินทร์นะคะ คือเป็นทอผ้าไหมยกดอกทองสวยงามมากนะคะ เราเคยพา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไปชมแล้วนะคะ โรงทอผ้าไหมนะคะ และนี่ก็เป็น งานประจำปีของตำบลท่าสว่างที่จะจัดงานขึ้นของทุกปี งานสู่ขวัญข้าวเล่าตำนานไหมประกวดโคโชกระบือไทยหนึ่งในท่าสว่างนะคะ หรือจะเป็นไทยเว็กซ์ คอฟฟิเวลสองพันยี่สิบสี่ นะคะ ในงานนะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อันนี้ก็เริ่ม จัด ลงบูธไว้แล้วนะคะ จัด สถานที่ในงาน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณงานนะคะ ที่จะจัดงาน งานเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ โปรแกรมงานก็จะมีนะคะ ขบวนอัญเชิญ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ ก็อัญเชิญไป ที่ หอด้านในนะคะเพื่อนก็จะเป็นที่ จุดที่งานด้านในนะคะ แล้วก็เสร็จก็จะเป็นท่านรอง นายกรัฐมนตรีนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะคะมาเป็นพิธีเปิดงานนะคะเป็นประธานในงาน นะคะเปิดงาน อันนี้ก็จะเป็น สถานที่จัดงาน อ่าก็จะเป็น เตรียมไว้นะเป็นลานข้าวชาวท่าสว่างนะคะ จัดบูธนะคะอันนี้จะเรียกบูธเนาะ บูธงานนะคะ กลางวันก็จะประกวดโคนะคะ การประกวดโคมีทั้งหมด สามวันเลยนะคะ ก็จะเป็น เราในงานเราจะมีโอกาสได้ชม กระบือเงินล้านนะคะเพื่อนซีที่ราคาเป็นล้านเลยนะคะ ก็อยากเชิญชวนนะคะแอดมินอยากเชิญชวนให้มาเที่ยวกันนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะในงานสู่ขวัญข้าวเล่าตำนานประกวดโคโชว์กระบือ ไทยหนึ่งในท่าสว่างนะคะ ก็โปรแกรมวันที่ ยี่สิบสี่ ก็มีการประกวดโคนะคะแล้วก็ประกวด งานผ้าไหมท่าสว่างนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบห้า ก็มีประกวดโคและก็ประกวดนางงามผ้าไหมสุรินทร์นะ ทุกๆวันนะคะในงานก็จะมี วงดนตรีนะคะให้ชม วันแรกคืนแรกมีมวยนะคะคืนที่สองมีลิเกนะคะ แล้วก็คืนสุดท้ายวงดนตรีบิ๊กสุรินทร์นะคะ ก็ อยู่ใกล้ เรือนเคียงก็มาเที่ยวกันได้นะคะที่ตำบลท่าสว่างอำเภอ เมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ งานอยู่ที่อบตเลยนะคะจัดที่อบตนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นจัดบอร์ดนะคะเพื่อนสี่เดี๋ยวถ้าวันงานก็คงจะ สมบูรณ์กว่านี้นะคะอันนี้เรามาโปรโมทไว้ก่อนนะคะเชิญเที่ยวงาน สู่ขวัญข้าวเล่าตำนานไหมประกวดโคโชกระบือไทยหนึ่งในท่าสว่างนะคะก็อยากให้ มาเที่ยวกันเยอะๆอันนี้ก็จะเป็นจัดนี่จัดรวงข้าวยังไม่เสร็จนะคะงานยังไม่เสร็จน้องๆจัดทำ บูธก็จะเป็นทำรวงข้าวนี้นะคะ สวยงามไหมคะ ฝีมือช่างนะคะ ไม่ใช่ว่าชาวท่าสว่างเขาทำเป็นแต่ผ้าไหมนะคะ <laughs> เขาทำงานได้ทุกอย่างเลยนะเพื่อนสิเนี่ย ก็ทำรวงข้าวร้อยรวงข้าวนะคะไว้ใส่ งานสู่ขวัญข้าวนะคะประเพณีสู่ขวัญข้าวเขาจะเรียกบุญเดือนสามนะคะสู่สู่ขวัญข้าวบุญข้าวจี่นะคะ ถ้าถ้าเป็นประเพณีลาวอีสานทางบ้านแอดมินก็จะมีการสู่ขวัญข้าวสำหรับชาวนา ก็จะเรียกขวัญข้าวในยุ้งนะคะในแต่ละท้องที่งานสู่ขวัญข้าวก็จะต่างกันนะ ต่างกันต่างพื้นที่ วัฒนธรรม สู่ขวัญข้าวมีเหมือนกันแต่จัดไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละพื้นที่นะคะการสู่ขวัญข้าวก็คือการบูชาพระแม่โพธิ์ศพนั่นเองนะคะ หรือเราได้เหยียบย่ำท่านนะคะเพราะว่าข้าวเป็นสิ่ง เลี้ยงชีพ กับ ของพวกเรานะคะ เราเหยียบย่ำ กระทำแล้วก็เหยียบย่ำท่านนะคะ กว่าที่จะได้มาเป็นเมล็ดข้าวนะคะ ก็มีการเรียกขวัญสู่ขวัญเขาเรียกสู่ขวัญข้าวนั่นเองนะคะถ้าประเพณีทางลาวอีสานเขาก็จะสู่ขวัญข้าวมีบุญข้าวจี่มีสู่ขวัญข้าวด้วยนะคะ เอฟ ซี แต่อันนี้ไม่ทราบว่าที่ตำบลท่าสว่างประเพณีเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่บ้านเอ็ดมินถ้าสู่ขวัญข้าวปุ๊บ ขึ้นสามค่ำเดือนสามนะคะก็จะมีการสู่ขวัญข้าวนะคะก็จะมีไก่มีไข่นะคะมีใบสีซ้ายขวานะคะเรียกขวัญข้าวนะคะ ก็ของแถวทางลาวสวยทาง สุรินทร์เพราะว่า จังหวัดสุรินทร์ของเรา มีหลายชาติพันธุ์นะคะมีเขมรสวยไทยลาวนะคะแต่ละพื้นที่ วัฒนธรรม อันนี้งามเหมือนกันแต่ทำไม่เหมือนกันนะคะแต่เราก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะสี่อันนี้ก็ อย่างเหมือนตำบลท่าสว่างแอดมินก็เพิ่งมา ถ่ายแล้วก็เก็บท่าสว่างเป็นครั้งแรกนะคะยังไม่รู้เลยว่าประเพณีสู่ขวัญข้าวของชาวตำบลท่าสว่างเป็นยังไงรอชมพร้อมกันนะคะแม่สีรอชมในงานพร้อมกันนะคะวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าพลาดนะคะ กดกระดิ่งรอไว้เลยนะคะรอวันนั้นนะจะได้ไม่พลาดชม คลิปดีๆนะคะเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็ไลฟ์สดเราจะมีการไลฟ์สด ในช่องของเราให้ชมด้วยนะคะงานก็จะเริ่มแต่เช้าแอดมินจะพยายามจะมานะจะมาวันที่ยี่สิบสามนะคะ ก็จะมาทันเวลาไหนกะว่าจะมาทัน เวลาเช้านะคะไม่รู้จัก รอดูนะคะเดี๋ยวรอวางบุ๊กก่อนนะคะเพื่อนสีนะคะ นี่ก็จะมาบริเวณงานนะคะอย่าพลาดกันนะคะบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าแอดมินที่อยู่ใกล้ๆนะ เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวกันได้งาน ประเพณีสู่ขวัญข้าว นะคะ เล่าตำนานไหมประกวดโคโชกระบือ ไทยหนึ่งในท่าสว่างนะคะอย่าพลาดนะคะยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ ก็พามา มาแนะนำมาเชิญท่องเที่ยวงาน ตำบลท่าสว่างนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจ นะคะ ในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันวันงานนะคะ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันวันงานนะคะ เอฟ ซี นะคะ โชคดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ